ถ้าใครมาถามว่าเที่ยวจีนที่ไหนดี ผมก็จะแนะนำที่นี่เลยฮะ อุทยานแห่งชาติหวงหลง มหัศจรรย์ธรรมชาติสุด unseen ที่มีตำนานเล่าขานต่อกันมานับพันปี move มาที่ตะวันตกเฉียงเหนือของมณฑลเสฉวนประเทศจีนนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่อุทยานหวงหลง หรืออีกชื่อคือหุบเขามังกรเหลือง ดินแดนธรรมชาติที่สมบูรณ์บนเทือกเขาหมินซาน ต้นไม้พืชพันธุ์รวมถึงสัตว์นานาชนิดที่ยังคงถูกอนุรักษ์ไว้อย่างดี ทัศนียภาพที่งดงามราวกับหลุดออกมาจากภาพวาดก็ดูพูดไม่เกินจริง ไม่แปลกใจเลยที่ถูกยกให้เป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกในปีคริสต์ศักราช 1992 ในอุทยานมีที่เที่ยวธรรมชาติสวยๆหลายแห่ง โดยเฉพาะหุบเขาหวงหลงที่โดดเด่นมากๆ แหล่งรวมแอ่งน้ำเล็กๆ กว่า 3,400 บ่อ เรียงรายตัดกับแนวหินสีเหลืองที่เกิดจากการจับตัวของแคลเซียมลดหลั่นลงมาตามสันเขาทำให้เกิดภาพออกมาละม้ายคล้ายคลึงกับเกล็ดมังกรเหลืองตามตำนานของสถานที่นี้ที่เล่าขานต่อกันมา ตำนานระบุไว้ว่าเมื่อราวๆ 2,000 ปีก่อนคริสตกาลที่นี่เคยเป็นสถานที่ที่จักรพรรดิวี่แห่งราชวงศ์เซี่ยเสด็จมาบรรเทาอุทกภัยพร้อมกับมังกรเหลืองที่ซึ่งเป็นพาหนะของพระองค์ โดยแอ่งน้ำทั้งหมดที่เราเห็นอยู่นี้นั้นถูกสร้างขึ้นโดยมังกรเหลือง จนนำมาสู่ชื่อหุบเขาหวงหลงที่แปลว่าหุบเขามังกรเหลืองนั่นเองฮะที่สำคัญที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของวัดหวงหลงที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์หมิง ภาพสถาปัตยกรรมจีนโบราณท่ามกลางธรรมชาติสวยๆแบบนี้ใครได้มาเห็นแล้วก็ต้องบอกว่ายากที่จะลืมเลือนจริงๆ โดยเพื่อนๆสามารถไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติหวงหลงกับทัวร์ Quality Express เราได้นะ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย